สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จูลี่สิพาไปจอบเบิ่งเห็ดเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ฝนตกมา 3-4 มื้อแล้วค่ะพี่น้อง จูลี่หัวก็ได้ออกบ้านมื้อนี้ แต่ว่ามื้อเช้านี่ก็ตกน้อยนึง แล้วก็ช่วงนี้มันหยุดค่ะพี่น้องฝนนะคะพี่น้อง จูลี่ก็เลยสิพาพี่น้องมาเลาะเนาะค่ะเนาะ สิไปจอบเบิ่งเห็ดค่ะพี่น้อง แต่จูลี่บ่แน่ใจดอกว่ามันสิทันขึ้นหรือยังเนาะค่ะเนาะ มาค่ะมา ตามมาเลยค่ะ ก่อนที่ไปนี่ มาเบิ่งอันนี้ก่อนค่ะพี่น้องนี่ อันนี้เพิ่นเอิ้น Indian plum ค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะ ความเป็นดอกค่ะ ความขึ้นดอก พี่น้องเห็นบ่บุเนาะค่ะเนาะน่ะ นี่ Indian plum ว่าซั่นค่ะพี่น้องเพิ่นเอิ้นกันนะ เห็นบ่ค่ะ พากันแตกยอดแตกดอก ออกดอก ออกยอดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันสปริงแล้วค่ะพี่น้อง กำลังงาม นี่ค่ะพี่น้อง โฟกัสบ่ นี่โฟกัสแล้วนี่นะ Indian plum เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ย่างต่อค่ะพี่น้อง จูลี่สิพามาเลาะเบิ่งเห็ดมะราวค่ะพี่น้อง นี่มันเกิดใต้ต้นอันเนี่ยค่ะพี่น้อง ใต้ต้นอันงิ้วฝรั่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ พอดีว่าจูลี่เห็นฝนมันตก ก็สิมาเลาะเบิ่งซื่อๆดอกค่ะ ถ้าเทียมันเกิดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอิ้นมะราว เดี๋ยวถ้าจูลี่เห็นก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้ก็เห็นแล้วดอกหนึ่ง แต่ว่าบ่แม่นเห็ดมะราวค่ะพี่น้อง เห็ดอีหยังบุนี่ เบิ่งดูล่ะค่ะพี่น้อง นี่หัวก็ขึ้นค่ะพี่น้อง นั่น นี่ เพิ่นเอิ้นเห็ดหยังบุ จูลี่บ่รู้เนาะค่ะเนาะ บ่เคยเก็บค่ะพี่น้อง เห็ดอันนี้ แล้วจูลี่สิดึงให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นั่น นี่ ด้านหลังเป็นกีบเนาะค่ะเนาะ หัวก็ขึ้นค่ะ เบิ่งทรงอ่ะพี่น้อง จูลี่ยังบ่ทันได้เห็นมะราวดอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเลาะจักคราวกันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งนำกันค่ะ อากาศเป็นสีเย็นๆค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝนนั่นตกหัวก็เซาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกเซาใหม่ๆค่ะพี่น้อง โอ้ย พ้อกันผักกูดอีกแล้วค่ะพี่น้อง ขึ้นเต็มอยู่ค่ะพี่น้องผักกูด เดี๋ยวถ้าบ่ได้เห็ด เดี๋ยวจูลี่จะพาเก็บผักกูดดอกค่ะพี่น้อง ผักกูดชนิดนี้ มันติเป็นผักกูดเทิงเขาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นผักกูดเกิดอยู่เลาะน้ำ พอดีมีพี่คนหนึ่งเพิ่นเม้นเข้ามา เพิ่นบอกว่าศึกษาให้ดีเด้อว่าซั่น เพิ่นว่าคันเก็บผักกูดเลาะแม่น้ำนั่นพิษมันสิ มันสิพิษบ่หลายว่าซั่นค่ะพี่น้อง เห็นเพิ่นเม้นเข้ามาบอกดอกเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันอาจสิคนละอย่างกันค่ะพี่น้อง อันอย่างนี้มันได้เกิดนำภูเขาว่าซั่นค่ะพี่น้อง ที่จูลี่อ่านมาเนาะค่ะเนาะ ที่จูลี่เห็นมานะคะพี่น้อง เบิ่งในอินเทอร์เน็ต แต่กะผู้ใดสิเก็บ ผู้ใดสิกินกะลองศึกษาเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง หั้นเข้าใน Google แล้วกะเข้าไปอ่าน เข้าไปศึกษาเบิ่งค่ะพี่น้อง พิมพ์เข้าไปว่า edible fern นะคะพี่น้อง มันก็สิขึ้นภาพแล้วก็เข้าไปอ่านเอาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดสิกิน ศึกษาเบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ แต่ซุมนี้จูลี่เคยกินอยู่ค่ะ กินได้อยู่ เดี๋ยวจูลี่ส่องหาเห็ดแป๊บนึงเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันค่ะ โอ้ เราเบิ่งเห็ดอันนี้ค่ะพี่น้อง ถืกน้ำแล้วซื่นขึ้นมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง ก่อนหน้านี้มันสิแห้ง แห้งขอดยอดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ อันพี่น้องจำได้อยู่ดอกเนาะ จูลี่เคยถ่ายให้เบิ่งที่มันอยู่ขอนไม้ รู้สึกสิเป็นคลิปที่แล้ว คลิปก่อนหน้านี้หรือจั่งใดนี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้ยามมันถืกน้ำมันก็สิซื่นขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้อง เต็มอยู่ค่ะ โอ้ พ้อต้นอันนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นฮาร์ทบีทเด้อค่ะเด้อนี่ ที่เป็นดอกนี่ค่ะพี่น้อง ดอกมันสิออกเป็นรูปหัวใจค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แต่ตอนนี้ยังบ่ทันได้ออกดอกคักเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ดอกมันบ่ทันได้ใหญ่ เพิ่นเอิ้นฮาร์ทบีทเนาะค่ะเนาะ ฮาร์ทบีท นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ นี่ ดอกไม้ป่าค่ะพี่น้อง เบิ่งผักกูด ผักกูด อันนั้นก็แม่นค่ะพี่น้อง ผักกูดมีหลายแบบ มีหลายชนิดเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากรู้ อยากรู้สรรพคุณ อยากรู้ชนิดใด กินได้บ่ได้ เสิร์ชเข้าใน Google เลยเด้อค่ะ คันบ่แน่ใจค่ะ ถ้าบ่แน่ใจก็เสิร์ชเข้าไปค่ะพี่น้อง อัน edible fern นะคะ แต่ชนิดนี้มันสิขึ้นนำภูเขาค่ะพี่น้อง ชนิดนี้สิขึ้นนำภูเขา โอ้ ขึ้นเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ย เก็บผักกูดซะเป็นหยังมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ด เก็บผักกูด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่ง อัน FC ลางคนน้องผู้หนึ่งเพิ่นก็เม้นเข้ามาบอกพี่จูลี่เฮ็ดแบบใดกินว่าซั่น เฮ็ดแบบใดกินก็แล้วแต่เฮาเลยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ผู้ใดถนัดทางใด ถนัดแกง ถนัดผัด ถนัดลวกกิน จิ้มแจ่วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่เฮาถนัดเลยค่ะ พุ้นพี่น้อง โอ้ย ผักกูดขึ้นเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง พุ้น อันเอียงเนาะ เอ๊ะ ชนิดนี้มันชื่อหยังเนาะ จูลี่จำบ่ได้ เดี๋ยวจูลี่สิแปะชื่อไว้ให้เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ พ้อเห็ดอีกดอกหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง นี่เบิ่ง อันคือดอกหม่องหนึ่งหั่นล่ะค่ะพี่น้อง คล้ายๆกับดอกหม่องหนึ่งที่ให้เห็นนั่นล่ะค่ะพี่น้อง นี่ที่เก็บให้เบิ่งค่ะ นี่ นี่ข้างหลังเป็นกีบค่ะพี่น้อง นี่ เนี่ยค่ะ จูลี่บ่รู้ดอกค่ะว่ามันเห็ดอีหยังเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ มันหัวก็ขึ้นค่ะพี่น้อง บ่รู้ค่ะมันเห็ดอีหยัง ผู้ใดรู้บอกจูลี่แหน่เด้อค่ะเด้อ นี่ หน้าตาสิเป็นจั่งซี้ค่ะ ด้านหลังสิเป็นกีบเนาะค่ะเนาะ พ้อเห็ดสองดอก แต่บ่แม่นเห็ดที่เฮานำหาค่ะพี่น้อง <laughs> ย่างต่อค่ะ เลาะต่อ โอ้ย ฮักกะเบอร์รี่ อันอินเดียนพลัม พวมแตกใบ พวมงามค่ะพี่น้องเอ้ย จั่งว่าล่ะค่ะ สปริงเนาะค่ะเนาะ นี่เดี๋ยวจูลี่สิให้เบิ่งต้นนั่นฮักกะเบอร์รี่ค่ะพี่น้อง ใบงามงาม พวมออกใบ โอ้ย สิได้มาหาเก็บ สิได้มาหาเก็บเบอร์รี่ไปเฮ็ดแจมเด้อนี่พี่น้องเอ้ย ต้นฮักกะเบอร์รี่ค่ะพี่น้อง พวมแตก อันนั้นก็แม่น อันพวมสิแตกคือกันค่ะพี่น้อง สภาพป่าค่ะพี่น้อง มีน้องผู้หนึ่งเพิ่นเม้นเข้ามา เพิ่นบอกพี่จูลี่ อันถ่ายมุมกว้างให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น เนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ป่ากะชุ่มชื้นดีดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าฝนตกหัวก็เซาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกตั้ง 3-4 มื้อค่ะพี่น้อง อันเพิ่นว่าอาทิตย์หน้านี่ก็สิตก ตกตกหยุดหยุดอยู่ยังอาทิตย์ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ป่าก็ได้ อันจูลี่เห็นอันต้นหูช้างนะพี่น้อง เดี๋ยวจูลี่สิให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพิ่นเอิ้นต้นหูช้างเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่เพิ่นเอิ้น elephant ear ว่าซั่นค่ะพี่น้อง มันบ่ทันได้ใหญ่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวถ้ามันใหญ่กว่านี้มันก็สิใบเบ้อเร่อค่ะพี่น้อง elephant ear ว่าซั่น ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ พวมขึ้นค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ ตำแยฝรั่งอ่ะพี่น้องเอ้ย ใหญ่แล้ว บักอย่างงามเลยค่ะ อันที่จูลี่เก็บไปอันคลิปก่อนหน้านี้นั่น อันจูลี่ตากแดดไว้พี่น้อง ฝนตกฮำ ลืมคาวไป ลืมเก็บพี่น้อง เดี๋ยวจูลี่สิมาตัดเอาใหม่ดอกค่ะ เพราะว่ามันบ่อึดบ่อยากเนาะค่ะเนาะพี่น้อง พวมขึ้นค่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าจูลี่บ่แน่ใจ สิเฮ็ดคลิปบ่บุเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อบ่แม่นหยังดอกค่ะ แต่จูลี่สิมาตัดไปไว้ถ้าเฮ็ดชาอยู่ค่ะพี่น้อง อ๋อ ละเบิ่ง ละเบิ่งฮังนกค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ โอ้ย มีไข่บ่น้อฮังนกนี่เนาะ เบิ่งดูค่ะพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่ง นั่น นั่นฮังนกค่ะ ฮังนก ฮังนก เออ นกหยังน้อนี่เนาะ มาอยู่นี่ โอ้ย บ่โฟกัส นั่น โอ้ แปลกดีค่ะพี่น้อง เกิดอยู่ในอันอุ้มไม้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันนี้มันบ่ทันได้โป่งใบดอกค่ะ ต้นอันนี้ยังบ่ทันได้โป่ง พวมสิเริ่มโป่ง เพิ่นเอิ้นแซลมอนเบอร์รี่ คิดว่านะคะพี่น้อง เพราะว่าจูลี่ยังบ่ทันได้เห็นใบ โอ้ เบิ่งอินเดียนพลัมต้นนี้ค่ะพี่น้อง ออกดอกเต็มต้นอยู่ค่ะ บักอย่างงามเลยค่ะพี่น้อง โอ้ สวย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  พู้นพี่น้องเห็นชัดบ่บุเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอิ้นอินเดียนพลัมค่ะ <laughs> พ้อฮังนกอีกฮังหนึ่ง ฮังหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องเบิ่ง นั่น ฮังนกฮ้าง นกฮ้าง นกฮ้างฮังสิพี่น้อง หรือเพิ่นเอิ้นจั่งใด บ่แน่ใจค่ะ ป่าก็จั่งที่เห็นเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็สิบ่ได้ยินเสียงจูลี่เหยียบ ย่างเหยียบอันใบไม้แห้งกรอบแกรบกรอบแกรบอีกแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันชุ่มชื้นแล้วค่ะ ฝนตกหัวก็เซา <laughs> ก่อนหน้านี้ ยามย่างสิได้ยินเสียงใบไม้แห้งกรอบแกรบกรอบแกรบ <laughs> คลิปนี้บ่มีเนาะค่ะเนาะ ก็สิสังเกตได้เนาะค่ะเนาะ บ่มีซ้ำค่ะพี่น้องเห็ด พ้ออยู่ดอกล่ะ พ้อเห็ดสองดอก แต่บ่รู้ว่าเห็ดหยังเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ซั่นกะ คลิปนี้ก็สิไว้เท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย